ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง บริหารงานโดย นายครรชิต ศรีกุลคร ผู้อำนวยการภายใต้หลักธรรมาภิบาล บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการ PDCA มีการประชุมวางแผนร่วมกันเพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงาน มีเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ชัดเจน แล้วจัดทำแผนการดำเนินงาน ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม มอบหมายให้ทุกคนลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและสถานการณ์ มีคณะกรรมการนิเทศติดตามผลและสรุปผลการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกกิจกรรม ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายได้เป็นอย่างดี และสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทุกคน
การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง ได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนี้
ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 อาทิเช่น โครงการค่ายรักภาษาไทย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง โครงการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการการป้องกันปัญหายาเสพติด เอดส์ และการพนันออนไลน์ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยบุญคุณของพระมหากษัตริย์ โครงการการพัฒนาวิชาการเพื่อเติมเต็มความรู้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 และโครงการเสริมสร้างจริยธรรม ป้องกันปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษา ในส่วนของ Best Practice งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง ส่งเสริมและกระตุ้นให้เยาวชนหันมาสนใจและเพิ่มพูนทักษะทางวิทยาศาสตร์ โดยเข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ระดับเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เรื่อง ไม้กวาด 2 in 1 จากใยตาล และได้รับรางวัลชมเชย ระดับเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์
และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง มีผลคะแนนเฉลี่ย 3 ระดับทางการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน ในครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เท่ากับ 58.37 ซึ่งผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง และมีผลคะแนนเฉลี่ยเป็นอันดับที่ 1 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครสวรรค์ แนวทางการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 2566 ประกอบไปด้วย 6 โครงการ 1. โครงการส่งเสริมทักษะความรู้ เพื่อพัฒนาอาชีพของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง 2. โครงการปลุกจิตสำนึก รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และความเป็นไทย 3. โครงการลูกเสือจิตอาสา เสริมสร้างคุณธรรม ต้านยาเสพติด 4. โครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อเติมเต็มความรู้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ NNET 5. โครงการค่ายวิชาการในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในกลุ่มวิชาพื้นฐาน และ 6. โครงการพัฒนาศักยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การศึกษาต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง ได้มีการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ 1. การศึกษาด้านอาชีพ จัดในรูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป้าหมาย 468 คน ดำเนินการได้ 794 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 38,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เช่น หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากหวายเทียม การทำไข่เค็มพอกสมุนไพร การทำแซนด์วิชโบราณ การทำขนมหยกมณี การทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และการทำเบเกอรี่ เป็นต้น ชั้นเรียนระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย 120 คน ดำเนินการได้ 155 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 122,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เช่น หลักสูตรการนวดแผนไทย หลักสูตรช่างปูน และผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา เป็นต้น 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมาย 11 คน ดำเนินการได้ 24 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 15,100 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เช่น การปลูกข้าวขาวเกยชัย การทำไม้กวาดดอกหญ้า และการทำไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว เป็นต้น 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการขับขี่ปลอดภัยสวมใส่หมวกกันน็อก โครงการพัฒนาทักษะชีวิตส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำจิต และโครงการพัฒนาทักษะชีวิตสุขภาวะดีทุกช่วงวัย เป้าหมาย 216 คน ดำเนินการได้ 228 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 14,840 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการวัดใจเติมพลังสังคมมีสุข โครงการพัฒนาครอบครัวไทยห่างไกลยาเสพติด โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน โครงการการบริหารจัดการขยะในชุมชน เป้าหมาย 144 คน ดำเนินการได้ 150 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 57,600 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 4. การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล เป้าหมาย 50 คน ดำเนินการได้ 51 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 20,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เมื่อดำเนินการทุกโครงการแล้ว ครูกศน.ตำบลที่รับผิดชอบ จะสรุปผลเพื่อประเมินความพึงพอใจของแต่ละโครงการ และมีการประชุมคัดสรรผลิตภัณฑ์ เพื่อส่งคัดสรรผลิตภัณฑ์อาชีพดีเด่น และพรีเมียมต่อไป ในส่วนของ Best Practice งานการศึกษาต่อเนื่อง ได้มีการจัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และสร้างความเข้าใจในการน้อมนำศาสตร์พระราชา ภายใต้รูปแบบโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และเพิ่มทักษะชีวิตให้กับประชาชน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ในการดำเนินชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาตามอัธยาศัย ปีงบประมาณ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในหลากหลายรูปแบบ เป้าหมาย 5,783 คน ดำเนินการได้ 5,783 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการประชาสัมพันธ์ตีฆ้องร้องป่าวข่าวห้องสมุด มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และความรู้ต่างๆที่น่าสนใจ ผ่านช่องทางออนไลน์ โครงการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีการจัดกิจกรรมแจกแผ่นพับความรู้ ข่าวสาร และนำไปแจกให้กับประชาชนในสถานที่ต่างๆที่สนใจ โครงการบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ประเภทหนังสือหรือวารสาร นำไปให้ผู้รับบริการตามบ้านหนังสือชุมชน โดยมีครูกศน.ตำบลเป็นผู้ประสานงาน โครงการหนังสือมือสอง คือหนังสือที่มีผู้บริจาคเข้ามาทางห้องสมุดประชาชน และบรรณารักษ์ทำการส่งต่อให้ผู้ใช้บริการที่เหมาะสม โครงการเรียนเล่นอ่านสนุกสุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแสง โดยมีฐานกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมวาดภาพระบายสี 2. กิจกรรมหนังสือเล่มไหนในดวงใจของหนู 3. กิจกรรมทายคำถามใครตอบได้ยกมือขึ้น 4. กิจกรรมเก้าอี้ดนตรี และ 5. กิจกรรมเหยียบลูกโป่ง โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ในอำเภอชุมแสงจะมี 2 แห่งคือ 1. สถานีรถไฟอำเภอชุมแสง 2. ตลาดริมน้ำร้อยปีอำเภอชุมแสง โครงการรพสตห้องสมุดสำหรับเด็ก อ่านทุกวันมหัศจรรย์บรรเจิด โดยมีฐานกิจกรรมให้กับเด็กที่มาร่วมกิจกรรมดังนี้ 1. รถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ 2. กิจกรรม DIY สายคล้องแมส 3. กิจกรรมการทำน้ำยาล้างจานอเนกประสงค์ และ 4. กิจกรรมสื่อความรู้ส่งเสริมการอ่าน โครงการวันรักการอ่าน 2 เมษายน พุทธศักราช 2566 เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแสง ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยมีการวาดภาพระบายสี การจัดนิทรรศการหนังสือน่าอ่าน และการให้บริการรถห้องสมุดเคลื่อนที่ จัดกิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน ณ วัดโพหนองยาว หมู่ที่ 3 ตำบลไผ่สิงห์ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ในส่วนของ Best Practice งานการศึกษาตามอัธยาศัย ได้มีการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ สถานีรถไฟอำเภอชุมแสง โดยมีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง เรื่องห้องสมุดชาวตลาด ระหว่างห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแสง กับสถานีรถไฟอำเภอชุมแสง โดยบรรณารักษ์จะนำหนังสือและสื่อที่มีความทันสมัย เพื่อส่งเสริมการอ่านที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนทุกที่ ทุกเวลา ทุกช่วงวัย ในรูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อออนไลน์ ณ สถานีรถไฟอำเภอชุมแสง จากการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2566 ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสงได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับจังหวัด การคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ 2566 รางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา กศน. ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ระดับเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ประจำปีพุทธศักราช 2566 เรื่อง ไม้กวาด 2 in 1 จากใยตาล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแสง จัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เหมาะสมกับช่วงวัย พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และมุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้กับประชาชน